สำหรับท่านที่มาอุดหนุนหน้าร้านนะครับ หากสงสัยการใช้งานหรือว่าสงสัยเครื่องมือตัวไหนสอบถามกันได้นะครับ
จริงๆ ถ้าเกิดจะเอาให้เป๊ะจริงๆอ่ะ
วัดจากไหนอ่ะ
ก็คือ มันมีค่าเริ่มต้นคือศูนย์
อ่าฮะ
คือถ้าเกิดเนี้ย
อันนี้สูตรของมัน
ก็โดยประมาณก็คือร้อยเราเราเฉลี่ย
ครับ เก้าสิบ
จากมุมเก้าสิบ
มันไม่มีขีดหรอ
มีแต่ว่ามัน ในตัวชุดเขาเป็นแค่หมุนถ้าเกิดเราจะทำจริงคือเราต้องทำขีดเองพี่เหมือนแปลงอะทุกอย่างบางครั้งต้องแปลงครับ
อ๋อ
แปลงการใช้งานเบื้องต้น
แต่นี่มันคือคือตัวดันเฉย
ใช่ ส่วนก้อนไม้ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยก็คือที่เพิ่มมาก็คือถึง สามารถพอเนี่ยเราเจาะทะลุ
ๆอืม
คือเจาะยึดตัวนี้ แล้วตัวนี้เราอาจจะเพิ่มเป็นตัวแคมลบเพื่อกดชิ้นงาน
อ่าฮะ อ่าอ่า
อย่างลูกค้าท่านนี้เป็นมือใหม่นะครับ ก็ให้เราประกอบให้เลยเพื่อยกกลับบ้านพร้อมทั้งถามวิธีการใช้งานในเบื้องต้นก่อนเลยครับ เพราะว่าก็ไม่เคยใช้เครื่องเลื่อยวงเดือนมาก่อนครับ ทีมงานเราก็พร้อมนะครับตรงนี้ หรือว่าน้องท่านนี้อุดหนุนเครื่องรีดเจ็ตไปนะครับ ก็อยากจะดูว่าการรีดใช้งานยังไงก็รีดกันสดๆเลยครับ เอาไม้ที่ร้านนะครับ รีดให้ดูวิธีการใช้งานนะครับ ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนที่ร้านนะครับ ราคาก็จะลดลงนะครับ เพราะว่าก็ตัดค่าขนส่งออกไปนะครับ